สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์บริการทั่วไทยครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อฮาวายที่ใหญ่เท่าช้างนะครับ สวัสดีครับช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาทำเสื้อฮาวายนะครับเป็นลูกค้าอยู่ภูเก็ตนะส่งแบบมาด้วยนะครับเป็นเสื้อช้างเลยจะให้กลายเป็นเสื้อคนดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ไปดูว่าช่างหนึ่งทำไงบ้างนะครับ ครับข้อดีของการที่ลูกค้าส่งแบบมาด้วยคือช่างหนึ่งก็จะวัดจากแบบเนาะประเมินจากแบบพอมีข้อมูลเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ลงมือทำอย่างที่เห็นนะครับวัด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 เสร็จก็ตัดตัดตัดเสร็จก็ทำการเก็บงานแล้วก็โค้งริมโค้งริมเสร็จก็เก็บประกอบเข้านะครับการแก้ทรงเอ่อเสื้อเชิ้ตเป็นลักษณะนี้ช่างหนึ่งก็จะแก้ทรงแบบว่ายกคือมันยกไหล่ต้องยกไหล่ขึ้นลดไซส์ลงทั้งตัวตัดความยุ่งความยาวอะไรหมดเรียบร้อยนะครับคือช่วงสังเกตว่าช่วงปลายแขนน่ะคือด้ายยังเป็นด้ายของโรงงานช่างหนึ่งไม่ยุ่งตรงปลายแขนช่างหนึ่งยุ่งที่ต้นแขนนะครับเพราะฉะนั้นเวลายกไหล่ขึ้นปุ๊บเสื้อจะเป็น original มากที่สุดแล้วก็ดูแทบจะไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนั่นคืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับช่างหนึ่งจัดให้ตลอดเลยลูกค้าจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นยังไงนี่คืองานของช่างหนึ่งนะครับยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยเลยครับ จัดให้ลูกค้าหล่อๆนะ หล่อแล้วบอกต่อด้วยขอบคุณมากครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้นะครับยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนะครับบายช่างหนึ่งร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถ แอดไลน์เบอร์ช่างหนึ่งได้ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า แอดไลน์เบอร์นี้ส่งข้อมูลมาให้ช่างหนึ่งดูว่าเสื้อแบบนี้สไตล์นี้อะไรเงี้ยนี่เห็นไหมเนี่ยกลายเป็นตัวเท่ากันแล้วเป็นไงอะเจ๋งอ่าแจ่มหล่อยังดู original นะครับ เหมือนกับเย็บออกมาจาก อ่าแบบเขาเรียกออกจากมาจากโรงงานเลยลดไซส์นี่ตัวนี้มันน่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะก็เหลือเป็นไซส์ M อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับการทำเสื้อช้างให้กลายเป็นเสื้อคนเป็นเสื้อเชิ้ตฮาวายลูกค้าจากจังหวัดภูเก็ตช่างหนึ่งจัดให้นะครับ เจ๋งเสร็จเรียบร้อยนี่นี่คือแบบมันนะนี่คือแบบอันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขนาดจะเท่ากันใกล้เคียงต้นแบบมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าช่างหนึ่งลดไซส์ลงทั้งตัวขอบคุณมากที่ลูกค้าไว้ใจช่างหนึ่งแล้วเข้ามาใช้บริการพร้อมส่งงานให้วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ